โอ้นุ่งอะไม่อาบ จะลงกัดแป๊บเดียวจะซื้อของกินไปแยกกิน
ไม่เลว ไม่เลวชอบไอ้ประยุทธ์ก่อ <laughs> แน่เราคือเรา
มาถ้าถามก็ไม่ชอบการแม่หอยเนี่ยก็ด่ากันต้อง
อันแน
คน่ใดอยู่ภาคประชาธิปัตย์นี่นะก็จี้หัวไปเลย
แล้วนอกจากไอ้ประยุทธ์แล้วอ่ะเหนือกว่าไอ้ประยุทธ์นะฮู้ปะ บ่ฮู้
ไอ้บิ๊กป๊อกก็ซ้ำหน้าจังแหม
บ่ใจ บ่ใจ ไอ้หอยน่ะ
หน้าจัง
ไอ้ วชิราลงกรณ์
ไอ้ที่มันเปลี่ยนข่าวไปเลยนะ
ฮู้ จังวะ
เขา
<laughs> นี่ป้า
คนก็หนักพอข่าวก็กันแบบ
นี่ป้าหนู ป้าหนูก็ เราอย่างทานเสียงได้ละหนึ่งคือไม่เอาประยุทธ์ ไม่เอาไอ้เฮียโอ อันนี้นะคะนอกเหนือการเมืองนะคะเพื่อนๆพามาดู นี่จะเป็นบ้านตาค่ะตอนเด็กๆเนี่ยหนูก็จะมากระโดดน้ำตรงนี้แหละเนี่ย แดงหนึ่งเขียวสองน้ำเงินสามแต่ไอสะพานเนี่ยมันก็จะ เขาก็จะทำใหม่มาเรื่อยๆนะ จริงๆตอนเด็กๆอ่ะจะร่มรื่นกว่านี้เยอะ ที่นี่จอมทองค่ะจอมทอง บ้านท่าหลุกวังปาน จริงๆแล้วอ่ะ anne ไม่รู้จักใครเลยนะแต่ว่าเขาจำได้เพราะว่า anne เคยมาอยู่ตรงนี้ลุงรู้จัก ลบฮ้อนกันแต่
แล้วหาหูจอกพวกเนี่ย
โอ้ถ้าไปกับตานี้บูจอกเจ๊กะ
แล้วลุงนี่ลุงอย่างอ่ะ
น้าบาดแม่นมะ
แม่นกะ
สบายดีก็เจาะ
จ้า
อันนั้นหอยนะฮะ
สบายดีสบายดี
ฮานะแก
อันนั้นลุงคอม
ฮะ
ลุงคอม
ลูกคำไหนอ่ะ
มันลุงเรียกกันเรียกมันลุงมันดีกว่า
ลุงอ่ะ
น้องลุงอ่ะ
ลูกไม่ส่งมึงเฮ็ดอะที่มันอยู่แถวสอบมาจากก้อน
มันรวดเร็วก่อน
มันรุ่นน้อง
น้อง
อาคามมันรุ่นน้อง
มันเรียนหนังสือแล้วอันนั้นหมอนมันโอ้ย
ห้องลุงอีดู
ก็ห้องลุง เข้าป่ามันบูงนั่นแหละกัน
เออ
มาเท่าเหลือห้องลุงกะ
เขาเคยมาเล่นน้ำเขาเคยมาเล่นน้ำที่นี่แต่กันก็เนาะตอนเป็นละอ่อนอะมีลูกหรือยัง
ลูกสาวละลูกคนน่ะ
มีแล้วนะ
ลูกเป็นสาวนะ
ถ้าห้ามคุณไอ้เนี่ย
นี่ก็คือ
นี่ดวง
น้า
ครับอันนั้นไม่ดวง
อากลางเทียม
เหตุที่เป็นท่าก่อน
เจ้าอ่ะ
หูจักกันต้องหูจักกันมันมวนนะ
ไอ้อ้วนๆนั่นเนี่ย
น้าด้วงที่บ้านอยู่นี่มันมะ
เออ
อ๋อสวัสดีเจ้าจำมาได้ถ้าบ่าสาวขึ้นมาจำมาได้ปะกลางตังกับจำมาได้
อะไรลุงน้อย น้อยไม่สม
สวัสดีเจ้า กัง กลางฮูกลางฮักประยุทธ์จันโอชาก่อน
เขาฆ่าเลย
ฆ่ามันเลยกะ ตึกไหนตึกไหนบ้านเฮานี่เปิ้นมีความรู้เกี่ยวกับการเมืองนักปะ
บ่หัวเด้อ
เปิ้นมาเอาไอ้ประยุทธ์กันเนาะ
เขามาเอาเขาจะมาเอาเราลง
แอนละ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 
มาละเอาละ
ขำ ฮักประยุทธ์จันโอชาก่อน <laughs> ไปไกลๆตีน
วะ
นบาฮักประยุทธ์จันโอชาก่อน
ฮัก
ฮักขนาดเนาะ
โอ้ฮักขนาด
ถ้าปะเนี่ยได
หมดใกล้ขึ้นเฮือนอ่ะ
แก้วกับไม่สวย
เอามีดไล่ฟัน
วันนี้ครับลูกน้องมันคอยขอ
อันนี้คือ จะมา หลบร้อน
เราจะเอาเพชรนะ ที่เห็นเนาะบอกไปหน่อยเนาะ แล้วก็แซ่ในเขา
ป้าเล่นไก่โจรกันนี่ที่นี่กะ มีก็บะมี
เบอร์มัน
ที่นี่หันนั่นละเอารถขนทรายมาจอดที่นี่อะ
แล้วก็อยู่นี่แกมันปล่อยอยู่นอกพุ่น
ที่ไหน
นอกกับต้าทรายบ้านสวนหน่อยปะกะเพราะว่านี่มันเข้าออกมาได้เขาจะล่ามันกรีด
อ๋อ
18 ล้อมันเข้ายาก
อ๋อ
เข้ายากออกยาก
กิจการดีวะ
ดีห้านอนมาเข้า
นะจ๊ะนะจ๊ะฮักประยุทธ์จันโอชาก่อน
มันก็ไม่ได้ก็มันจะเป็นคนบดีแล้วก็ดีนะฮักของฮักของเนี่ย
ฮักพ่อง ฮักมันยิ่งอย่างมันเงี้ยเฮ้ประเทศ ล่มจมมาถึง8 ปีแล้วน่ะ ฮักพ่องมาฮักพ่อง นะหนูเป็นสลิม
เอาประชาชนเป็นหนี้สินะ
น้าน้อย น้าน้อยฮักประยุทธ์จันโอชาก่อน บะฮักมั้งอ่ะ ถ้าฮักนี่กำงงลงน้ำเลยอ่ะ
ถ้าเลือกตั้งนี่เนี่ย พรรคเพื่อไทยหมด
อันแน่ เจาะก้าวไกลมีก่อบ้านเฮา
นี่กะ
เลือกก้าวไกล
แค่เกย มันเลยก็ได้ไปคนหนึ่งวอกไปเหี่ยว
อ๋อมันมีความเคสจาก
สีนวล
อีสีนวล
เอาแล้ว
อีสีนวล
นี่มันทรยศพรรคเพื่อไทยนะแก
อีงูเห่า
มาแม่น
มันก็เลยทำให้เฮาเคสเนาะติแต่คนดีๆในก้าวไกลก็มีนักนะ ให้โอกาสก้าวไกลพ่องเพราะว่าก้าวไกลน่ะมันจนตังบนพุ่นมันสะใจกว่า
ไม่ได้สีนวลก็ไม่ได้อยู่ก้าวไกลเนาะ
ไม่ไข่เอามันแหม
เททองทานพุ่น
แพ้ทองทาน ก็ยังดีเอาไข่ก็ได้ที่มันเป็นฝ่ายประชาธิปไตยเนาะ
เป็นนายก ให้ทองทานเป็นนายก
ไป เข้าไปดู นี่ ถิ่นที่ หนูเนี่ย Anne เนี่ย อยู่มา ตอนเด็กๆค่ะ เมื่อก่อนอะที่เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากเลยนะผลไม้นะมีทุกอย่างที่ anne อยากกิน anne ชอบปีนต้นชมพู่ anne ชอบปีนต้นมะม่วงแล้วก็ชอบขโมยส้มโอบ้าน ยายเสี่ยว อันนี้บ้านอนน้อย น้าน้อย ฝ่ายยายเนี่ยจะบอกว่า ฝ่ายประชาธิปไตยหมดเลยนะคะก็คือ3 นิ้วหมดเลยค่ะ3 นิ้วหรือเปล่าไม่รู้แต่ประชาธิปไตยค่ะ ยาย แฟนของยายเนี่ยตาเนี่ยเสียไปอันนี้ก็ไม่ได้มางานศพเนื่องจากว่า ติดม็อบ ซึ่งตอนนี้ก็ติดม็อบเหมือนกัน นี้ทำบ้านใหม่ค่ะ ก็ค่อนข้างหรูหราเลยทีเดียว อยากมาอยู่ด้วยจังเลย เสียบิ๊กจอน บิ๊กจอนเมื่อไหร่จะได้อยู่บิ๊กจอน แฮม
เดือนหน้าครับ
เดือนหน้าก็ได้อยู่เลยอี
ครับ
ยังหรูเลยอ่ะโคตรหรูอ่ะ
ไปเลย
หรูโคตรละหรู นี่บ้านสภาพอย่างนี้นะบิ๊กจอนถ้ากรุงเทพนะ เป็น ซาวล้านปุ่นอ่ะเอาไปอยู่อ่ะ แม่นแม่นถ้าอยู่ในกรุงเทพนะ ก็4 ห้องนอน4 ห้องน้ำ เนี่ยนะคะอันนี้ก็คือบริเวณบ้าน เดี๋ยวพาไปดูงานศพ ของตา ดีใจมากเลยเพราะว่าเมื่อกี้ ได้ไปคือจริงๆแล้วหนูเนี่ย ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ตอนโตไงใช้ชีวิตอยู่แค่ช่วงวัยเด็กนะคะ แล้วก็ ย้ายไปอยู่ที่ฮอดไปอยู่บ้านปู่กับย่าไปอยู่ที่บ้านตัวเอง ทางเหนือเนี่ยพิธีกรรมทางเหนือเนี่ย เขาก็ จะเอาศพไว้ที่บ้านของผู้ตายเลยนะ เขาไม่ได้เอาไว้ในวัดเหมือนอย่างในเมืองเชียงใหม่หรือว่าในกรุงเทพทั่วๆไป นี่ก็จะเป็น พี่น้องกันหมดเลย ลูกพี่ลูกน้องกันอยู่บริเวณใกล้เคียงกัน เดี๋ยวจะพาไปสัมภาษณ์ ลุงว่าทัศนคติทางการเมืองเนี่ย เขา มีแนวคิดว่าอย่างไร แม่ สวัสดีเจ้า อันนี้ห้องการเมือง ลูกทำเพจห้องการเมืองอยู่นะเจ้า ลูกจะสัมภาษณ์แม่ แม่ฮักประยุทธ์ก่อน <laughs> รู้สึกอย่างไรกับการบริหารงานของประยุทธ์เจ้า
แล้วเอาลง
ก็ดี
แล้วลงมาลง
ดีว่าบ่ดี
หน่อยแล้วลงมา
<laughs> บ่ใช่เอาแต๊ะแต๊ะที่แต๊ะบ้านเฮาเนาะเขาบอกเอาประยุทธ์เลยนะเขาเอาเพื่อไทยไหมก็ เออ
ประยุทธ์
แล้วประยุทธ์อยู่มา8 ปีชิบหายหมดเลยเนาะ บอกไปเลยเจ้าเพราะว่าลูกอะ ฝ่ายประชาธิปไตยเจ้า แต่ จะลองไปถาม เนี่ยมีขี้เมาด้วย
อ๋อหลานเราลูกไม่เร็ว
ป้อ
ครับ
ป้อห้ามไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาก่อน
เพราะเธอบอกเขาชอบเลย
<laughs> ถ้ามันอยู่ที่เนี่ยถ้ามันนั่งอยู่ที่เนี่ยป้ออย่างเงี้ยอะไรกับมัน
เขาจะถามว่า คุณลาออก
<laughs> แล้วนอกจากไอ้ประยุทธ์เนี่ยจางไอ้ประยุทธ์เนี่ยเหนือกว่าไอ้ประยุทธ์เนี่ยหูเรื่องก่อ
ยังโมโหเตี้ย
บ่ฮู้เตื้อ
เบื้องหลังเบื้องเฮาโบ
เบื้องหลังไอ้บ่ฮู้บ่สนใจเตื้ออีเตื้อเนาะเดี๋ยวลูกจะเบิกเนตรให้บ่
อะไร
<laughs> ได้
แต่บาชอบว่า คนคุณชื่อประยุทธ์น่ะ
เจ้า
ดูถูกคนไทย
เปล่าเนาะ
ผมบอกว่าคุณ ประยุทธ์เนี่ยอู้หูเรื่องดูถูกคนเขาว่า คนไทยเป็นคนโง่
ถ้าเฮามีโอกาสได้ไปเลือกตั้งจะเลือกพรรคไหน
มันแน่เชื่อ
มีก้าวไกลกับเพื่อไทยพรรคเลือกสองพรรคนี้เนาะ จะไปเขตกับก้าวไกลเต้นะเพราะว่าอย่างน้อยๆน่ะก้าวไกลเนี่ยก็ คือแบบมันก็มีคนดีแล้วก็คนบดี
ประยุทธ์อ่ะเป็นคนที่ดูถูกคนไทยเป็นคนโง่ อู้บ่ถูกต้องสักอย่าง
โอเคโอเค
ทำไม อันนี้อยากรู้ป่ะ
<laughs>
เราคนไทยเนี่ยต้องช่วยกันประหยัดหน่อย
มันอู้ดูถูกคนไทยเกินประยุทธ์เนี่ย
เนี่ย อย่าใช้เงินในสิ้นเปลืองเนี่ยไม่รู้ว่าจะเอาเงินตรงไหนมา
มันว่ามันฉลาดคนเดียวประยุทธ์อ่ะ
มันลวกคนเดียวอีเนาะ
ลุงเชิญมาชอบลุงเชิญมาชอบ
เสิร์ช ฮักประยุทธ์ก่อเปื้อน
บอกว่า
นะหันหน้ามาทางนี้รู้ เร็วๆ
อู้กำไรลวกเลยเปิ้ลอ่ะ
เร็วๆ เร็วๆสัมภาษณ์หน่อยเร็วๆ คิงจะไปเร็วๆ
โดนยับกะ
ถ่ายทอดสดนะ
ไอ้เรื่องกะ
มันกินเหล้ามันอาย
โดนยับกันเนาะเขาปะโดนยับแล้วเนาะ
นะมีแนวคิดอะไรเกี่ยวกับการเมืองนะฮักประยุทธ์ก็เจ้า
มีความคิดเห็นเจ้า
เจ้า มันมีความคิดเห็น <laughs> มีแล้วนะหนูเป็นสลิม <laughs> ถ้าไม่มีความคิดเห็นนั่นก็คือพวกที่ ปกป้องสถาบัน ป้อ ลูกทำเพจห้องการเมืองนะเจ้าลูกขอสัมภาษณ์ป้อหน่อยเจ้าป้อมีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับประยุทธ์จันทร์โอชาห้าก็เจ้าถ้าสมมติว่าสมัยหน้าเนี่ยป้อจะเลือกพรรคไหนเจ้า
บอประยุทธ์จะพรรคประชาธิปไตย
มาเอาไป ไอ้ยา
ถ้าประชาธิปไตยถ้า จะให้บ้านเมืองสงบประชายุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไปดีที่สุด
เจ้า ก็จะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับการเมืองนะที่จอมทองที่ท่าลูกวังปานเนี่ยก็คือเขาสู้ประมาณแค่ประยุทธ์ แต่หนูยังไม่ลวงลึกถึงข้างหลังของประยุทธ์ไม่กล้า แต่ถ้าหนูมีโอกาสมาบ่อยๆเนี่ยหนูก็จะมาสัมภาษณ์พี่ๆเขาให้ฟัง แม่สวัสดีเจ้าลูกทำเพจห้องการเมืองนะ ชื่อ Anne คนอยากปลดแอกแม่มีแนวคิดอย่างไรเกี่ยวกับประยุทธ์จันทร์โอชาเจ้า
มีแนวคิดจะใด
ชอบมันก็เจ้าฮักประยุทธ์ก็มันบริหารมา 7-8 ปีนี้ชอบก็
บ่ชอบ
บ่เอาเนาะ
เอาจ้ะ
7 ปีแล้วนะไอสัตว์อีอะ
7 ปีแล้วนะ ไม่มีอะไร
ถ้าออกไปบ้านเมืองจะสงบ
อ่า
เนาะ
ไม่มีอะไร
นี่
ดีขึ้นมาเลยมีแต่ล่มจมไป
เจ้า เจ้า แล้วคนบ้านเฮามันมีแนวคิดเกี่ยวกับประยุทธ์อย่างเดียวไหมก็เหนือไปกว่านั้นนี่ยังบอกหูกันเตือนเนาะ
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวลูกจะมาเบิกเนตรเถอะ
จ้า
<laughs> เพราะว่ามันมีอย่างที่มันเหนือกว่าประยุทธ์
นั่นนะ
ขอบคุณจ้านักเจ้า สัมภาษณ์ให้หมดเลย
เพราะว่า ชาวบ้านเราบอกฮู้
ตอนแรกก็กล้ากล้ากลัวกลัวนะ แม่หวัดดีเจ้า ลูกทำเพจห้องการเมืองลูกอยากจะมาสัมภาษณ์แม่น่ะ แม่มีแนวคิดอย่างไรเกี่ยวกับประยุทธ์จันทร์โอชาแม่ฮักมันก่อนมันอยู่มาบริหารงานมา8 ปีเนี่ยแม่รู้สึกว่าชอบมันก่อน
ก็ชอบก็ได้เงิน
ฮะได้เงิน
เออ
ประยุทธ์มาตังค์ฮืออีกเจ้า
เออ จ่ายเงินเดือนไหนจะได้เขากินของเพื่อนนั่นแหละ
ก็แสบมาคือ
แล้วอย่างเงี้ยจะได้ มาเอา
บ่ใช่มันเป็นเงินภาษีที่คนไทยทั้งประเทศเนี่ยเสียเนี่ยแหละถ้าเป็นรัฐบาลอื่นอ่ะจะได้นักกว่านั้น
อ๋อ
จะได้นักกว่านั้นรัฐสวัสดิการเนี่ยอย่างน้อยๆถ้าคนแก่อีนะ3,000มันต้องได้ ข้าวสารอาหารแห้งอย่างเงี้ยเขาต้องดูแล
ถ้าสินไปกูเตี้ยนะเงินมีไปกูดไปกล่องได้กี่บาท กูยาประยุทธ์น่ะ
โอ้ยยายหนูเปลี่ยนไป <laughs> ยายหนูเป็นสลิม
นี่หน่อยประเดี๋ยวนี้
ไอ้ตะกอนยังด่าประยุทธ์มาเดียวยังไปเอาประยุทธ์
น้อยเดี๋ยวนี้มันจึงจะหนีมาเลยยะ มันจึงจะเปลี่ยนเลยยะ
ก็มี
ข้าวสารประยุทธ์เชียงสบาเนี่ย
8 เดือนเนี่ย มัน8 เดือนเนี่ย
ยาย
เออ
ยายยังเปลี่ยนไปขนาดนี้ <laughs> 2 ปีมาได้ปีแล้วยายยังด่ามัน
ได้ที่มันมือสตางค์
ล้ำไปเลย
ล้อมไปแล้วประเด็นนี้นะคือที่อย่าประยุทธ์ฮะ
ล้ำขอโทษดิ
โอ้โห ปิกบ้านเราบอกเฮ้ย
ไปเถอะ
อ๋อก็เป็น
กินหอบเงินไปที่ไปอยู่ต่างประเทศ
นอกไม่ได้นอก
เข้าเลยถึงไปได้กิน อันเนี้ยเลี้ยงวงมันเนี่ย เข้าประยุทธ์ถึงม้วนเลี้ยงมาเนี่ย
เจ็บปวดหัวใจ หลานทำเพจการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยยายอวยประยุทธ์
เดี๋ยวนั้นน่ะ
ไปดีกว่า มาฮักมาฮักมาฮัก เฮ้ยยายหนูก็เป็นสลิม นี่ แต่เท่าที่สัมภาษณ์มา ทำไมยายหนูเปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้ เจ็บปวดเจ็บปวด
เอากันดู ตามมาล่ำล่ำนี่
พี่คนงามเจ้า เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บเดียวพี่คนงามเจ้า น้องทำเพจเกี่ยวกับ การเมืองนะเจ้าแต่อยากสัมภาษณ์พี่ว่ามีแนวคิดอย่างไรเกี่ยวกับการบริหารงานของประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยฮักกับว่ามาฮักเจ้า
จะได้ตอบเปิดนั่น
ฮะ
หักมาหัก เจ้าคนที่ได้ตอบว่าคือลา
อ๋อ โอเคคนนี้ผ่านไปคนนี้หนูรู้ละเป็นลูกน้องของน้าหนูนาโก้ที่สัมภาษณ์เมื่อกี้ก็คือจะมีคนต่างด้าวมาด้วย
สี มันเป็นที่มัน
นะ น้องทำเพจการเมืองนะจ๊ะน้องขอสัมภาษณ์นาได้ก่อ
ว่า
อ่า
500เด้อ
<laughs> คือ8 ปีที่ผ่านมาการบริหารงานของประยุทธ์เนี่ยน้าชอบก็ชอบผลงานของประยุทธ์จันทร์โอชาก็จะ
แต่เปิ้นก็ดีนะอู้ถึง
เปิ้นก็ดี
เปิ้นก็ดีแต่ว่า อะไร ทุกวันนี้ก็ได้กินได้อย่างยาเฮาก็บ่ฮู้นะเรื่องอย่างอื่นอย่างก่อยนะเรื่อง
แม่นมันเป็นภาษีของเฮานะ
นะ
ถ้าเอาแต่ถ้าสมมติว่า เฮาได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของเฮาเนี่ย เฮาจะได้เยอะกว่านี้นะรัฐสวัสดิการน่ะแต่อันนี้มันมาซื้อเฮา ขอบคุณเจ้า อุ้ยยายล่าก็เปลี่ยนไปนะ หมูอ้วนฮักประยุทธ์จันทร์โอชาก่อน
กูไม่รัก กูเกลียด หน้ามันไม่เหมือนพ่อกู
นะมีเป้ากี่คน
เอาน้ำมากี่ก่อนจะกูแก๊สข้าวนี่
นะมีเป้ากี่คน
มีพ่อสองคนสามคน
เออ
พ่อตาหมื่นพ่อปู่วงพ่อทองคุณ
ไอ้ นึกว่ามีพ่อหอยตัวอีก นี่ชัดเจน
ตอนนี้พ่อที่เลี้ยงกูมีทองคนเดียวพ่อทองคุณ
พ่อทองคุณ
กูรักตายเลย แม่อย่าเอาน้ำแม่ ก่อนนะอยู่กันนะ
นะพี่เข้าตาก็ว่า เหงื่อเข้าตา เหงื่อเข้าตา เดี๋ยวหนูจะสัมภาษณ์การเมืองหน่อยหนูทำเพจห้องการเมือง ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อย
เตะมันก็แล้วก็สัมภาษณ์กันเมียเขาเนี่ย ไม่พี่ดามีไหมแม่
นะฮักประยุทธ์ก่อประยุทธ์บริหารงานมา7 ปีเนี่ย8 ปี
ตอน2 ปีแรกนี่ต้องแก่นให้มันสร้างความสงบให้ประเทศชาติประเทศนี้มันมาลงจากเก้าอี้จากหลัง
อ๋อตอนแรกแสดงว่าตอนแรกนี่มีแนวคิดเดียวกับกปปส ดึงมันให้มันมาไอ้นี้ให้มันมาบริหาร
มันจ่ายนะเกินไอ้นูจะบ้านที่ไปเรียกร้อง
เจ้า อ่า เจ้า
ตัวแทนเขาเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้จะบ้านไปล้มตาย
เจ้า หมายถึงเสื้อแดงไหมก็เจ้า
ตึงเหลืองตึงแดงเนี่ยมันแตกไปก่อนท่านน่ะ
อ่าเจ้า
คนบางคนจะบ้านแหละคนจ้างไปอย่างไปมันก็ไปตึงเหลืองตึงแดงมันโดนจ้างถึงสองฝั่ง
เจ้าแม่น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 
น่ะแต่อยากให้มันมาสร้างความสงบให้หมู่ในประเทศ
เจ้า
และมันประเทศนี้มันลงทีหลังมันได้อยากให้มันลงก่อน
อยากให้มันลงเนาะขอบคุณเจ้า แม่ ขอสัมภาษณ์การเมืองพ้องรู้ แม่มีแนวคิดอย่างใดเกี่ยวกับประยุทธ์จันทร์โอชาเจ้า
ดีมากประยุทธ์ แล้วพอเตอะข้าวสารนะ
เอา
เต็มเงินเต็มล้อเข้าเต็มล้อม
เอา
ตึงมือออก
ตึงมือออก แม่ คนนี้ โอ๊ยขอโทษเจ้า ก็ โอเค
ประยุทธ์
สรุปว่า
ถึงวันนี้ได้กินก็ประยุทธ์
มีคนชอบประยุทธ์3 คน แล้วมีคนเกลียดประยุทธ์10 กว่าคน20 กว่าคน คือ แม่ตะกี้สัมภาษณ์แม่หรือยัง สัมภาษณ์แล้วเนาะ แม่สัมภาษณ์แม่หรือยังต่อ
สัมภาษณ์เรื่องสองเดือนนะ
เรื่องการเมืองต่อฮักประยุทธ์ก่อน
ก็บอกมันก็ เรื่องเขาบูเรื่องเนาะ
เจ้า
มันก็จะอ้อนเราก็บูมันก็อยู่เขาไปเรื่อยๆก็บูเรื่องแล้ว
อยู่กลางๆเนาะ
อยู่กลางๆจะได้ก็จะอ้อนเราไปเปลี่ยนมันก็ยังอ้อนละเนาะก็เลยว่าเขากระจองก็เขาก็บ่มีนะ
เจ้า
ธรรมดาธรรมดานี่แหละ เนาะ
จะว่าคนบ่ดีเขาก็
เขาก็ว่าคนก็ว่าดี
เรียนชีพกัน
เขาก็ว่าบ่เป็นเขาก็บ่ถูกเลย
เพราะขอโทษเจ้าสุมาแต่เจ้า <laughs> มาสร้างความแตกแยก <laughs> สุมาเจ้า
เงียบเลยเงียบเลยแต่ก็การเมืองมาอู้บ้านเราอ่ะ
น้ารู้น้าหักประยุทธ์ก่อน คนนี้น้าหนูเอง
นั่นมันต้องไปย่อกับป้นผ่อนไปฮักมาประยุทธ์อะควายมันนี่ได้กะเงียบเลย
มี3คน ที่เหลือ 20กว่าคน
อืม อืม
ไล่มันหมดเลย
คอยจะออกมาประเทศไทยลูกผู้มีการศึกษาเนี่ย
เจ้า โอเคนะก็ไม่เอา ไปหานั่งไลฟ์ตรงข้างนอก แล้วอย่างนี้มันจะไปต่อกันยังไง ที่ว่า ชาวบ้านเนี่ย เขาไม่รู้จริงๆ เขาก็คือถ้าใครเอามาให้เขาเนี่ย เขาก็จะ อินตาม เหมือน ยายของหนูเนี่ยค่ะ เมื่อ2 ปีที่แล้วหนูมีโอกาสได้กลับมายังด่าประยุทธ์อยู่เลย ด่าแบบเช็ดเม็ดไม่เอา แล้วก็ ด่าเจ้าด้วย แต่วันนี้ยายหนูกลายเป็นสลิ่มแล้ว ก็ฝากให้คิดเราจะต้องหา มวลชนหาแนวร่วมขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้ามาสัมภาษณ์เมื่อกี้มีการทะเลาะกันด้วย ก็ไม่เป็นไร ก็ ทำคลิปสั้นๆ ก็ไม่สั้นนะ ตั้ง23 นาที 19 นาที วันนี้วันที่ 17 เมษายนค่ะ 2565 ค่ะ อยู่ที่จอมทอง บ้านท่าหลุกวังปาน คลิปเมื่อกี้ก็คือคลิปทัศนคติทางการเมืองของคนวังปาน อำเภอจอมทองนะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปเนี้ย เราก็เอาไปปรับ เราก็จะรู้ว่าแนวคิดของคนบ้านๆนะเขาเป็นยังไง เราก็จะได้เอาไปปรับใช้ในแนวทางการเมืองของพวกเรานะคะ ว่าเราจะไปให้ความรู้ของคนที่เขาคิดผิด เขาเห็นแก่ข้าวสาร เห็นแก่เงิน เห็นแก่เงินเล็กๆน้อยๆ ซึ่งมันมาจากภาษีของพวกเราทุกคนที่เราจ่ายไปอะค่ะ ฝากให้เพื่อนๆคิด เป็นการบ้านนะคะ ว่าเราจะต่อสู้ยังไง เพื่อที่หาแนวร่วม แต่เราอย่าไปทะเลาะกับเขานะ สวัสดีนะคะ Anne มหาวันค่ะ ฝากติดตามเพจ Anne ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ